วันนี้จะพูดถึงกลยุทธ์ให้ทุกคนแบบเข้าใจเนาะคนที่แบบว่าเออเนี่ย basic มือใหม่ก็มาฟังด้วยกันใครที่ advance ก็แชร์แบ่งปันกันได้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องกลยุทธ์การยิงแอดบน Facebook นะคะ จินจะเน้น Facebook เป็นสำคัญเนาะ เพราะว่า Facebook เนี่ยเป็น Social Marketing Social แปลว่าเอาคนเนี่ยมาเล่นนะ คือให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นสมัครใช้ได้ฟรีเลย พอทีนี้ทำไม Facebook เขาถึงให้ฟรีล่ะก็เพราะว่าในส่วนของการสร้างรายได้ของเขานะคะ เขาไปเก็บจากคนที่ซื้อโฆษณาเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเอาเงินเนี่ยนะคะมาสร้างฟีเจอร์ต่างๆเนาะ ฟีเจอร์ก็อย่างเช่นเราสามารถอัพอัลบั้ม เราสามารถส่งข้อความหากัน เราสามารถโพสต์รูป เราสามารถโพสต์วิดีโอ หรือเราสามารถไลฟ์สดอ่าแบบเนี้ยซึ่งเราสามารถใช้ได้ฟรี ทุกคนใช้ได้ฟรี แต่ในความฟรีนั้นนะคะ เวลาเรามาเล่น มันก็จะมีโฆษณาแทรกอยู่เป็นชั้นๆ ถูกไหม <laughs> เราก็จะเห็นโฆษณานะคะ ทีนี้บางคนนะคะ เล่นอะไรเยอะๆ โฆษณานั้นน่ะ ก็จะพุ่งตรงมาหาตัวเองเยอะขึ้น Facebook รู้ได้ยังไงนะคะ Facebook ก็จะจับตามความสนใจเนาะ เออ มันก็จะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยผู้ลงโฆษณา สมมติว่าจินเนี่ยจะซื้อโฆษณาปุ๊บ จินก็เอาอุปกรณ์ในครัว kitchen หรือว่าคนอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ ยิงออกไป ฉะนั้นเนี่ยโฆษณาของจินก็จะวิ่งไล่คนที่แบบเพิ่ง search หาหม้อ เพิ่ง search หาอุปกรณ์ทำกับข้าว kitchen ดูรายการทำกับข้าวแบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ตัว Facebook เองเนี่ยเขาก็มี เอ ไอ จะรู้หมดเลยนะ รู้หมดเลยว่าฉันเนี่ยเพิ่งไปคอมเมนต์เพจนี้มา เพิ่งไปกดดูวิดีโอแบบนี้มาชอบเช็คอินร้านนี้อยู่กับไลฟ์สไตล์แบบนี้ Facebook ก็จะรวบรวมความสนใจของเรานะคะ ว่าพอจินเคยเข้าแบบนี้บ่อยๆเนี่ยโฆษณาแบบไหนจะวิ่งเข้ามาหาจิน หรือว่าจินเนี่ยกดโฆษณาอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ Facebook ก็จะมีข้อมูลของเราไว้หมดเรียบร้อย ฉะนั้นเนี่ยทุกๆครั้งที่เราเป็นผู้เล่นหรือว่า user ผู้ใช้งานเนี่ยค่ะ Facebook มีข้อมูลเราเรียบร้อย เนี่ยมันคือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่ Facebook มีมาพูดถึงฝั่งผู้ลงโฆษณา คุณต้องรู้อะไรบ้าง หนึ่ง คุณต้องมองออกว่าสินค้าของคุณถูกโฉลกกับใคร หรือว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยคร่าวๆประมาณอายุเท่าไหร่ มีแยกเพศไหม ความสนใจน่าจะอะไร สมมติว่าจินซื้อขาตั้งกล้องมาขาย แน่นอนว่าขาตั้งกล้องมันต้องใช้กับคนมีโทรศัพท์ มันต้องใช้กับคนที่ชอบแต่งรูป อ่ะ หรือว่าชอบไปเที่ยวก็ได้ นานาสิ่งใช่ไหม คือแบบว่าหลายสิ่งมากที่กลุ่มลูกค้าที่มีโอกาสซื้อขาตั้งกล้องของจินเนี่ยเนี่ยค่ะ ผู้ที่จะซื้อโฆษณาคุณต้องมีความสามารถในตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติเราบอกว่าโอ้มันกว้างจินก็ยิงกว้างเลย แต่ถ้ายิงไปสักพักอ่ะมันจะกรองหรือว่า Facebook อ่ะจะสรุปให้เราว่าเอออายุช่วงไหนซื้อเราแล้วต้นทุนถูกกว่า เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องกลยุทธ์การยิงแอดแล้วนะคะ หรือว่า Facebook Ad Strategy นะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องรู้ ถ้าคุณทำการตลาดบนโซเชียลแพลตฟอร์ม เหมือนอย่างที่จินบอกไปเกริ่นไปตั้งแต่ต้นว่าคนที่มาเล่น Facebook เขามาเล่น ยังไม่ได้มีความต้องการหรอกแต่ว่าเผอิญเห็นโฆษณาเสื้อ อือเหมือนแบบอยู่ดีๆ จินก็มีความรู้สึกแบบว่าประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่ามโนขึ้นมาว่าฉันจะใส่ไปไหนบ้าง เออถ้ามัน match กับสิ่งที่ฉันมีอยู่ตอนนี้มันก็น่าจะดีนะ หรือว่าฉันจะเอามาทำอะไรบ้างสิความอยากอะค่ะ มันจะเกิดขึ้นณจังหวะที่เราเห็นโฆษณา คือมันไม่มีความอยากมาก่อน มันไม่ได้มีความชอบมาก่อน หรือว่าเอ้ยความชอบนั้นน่ะอาจจะยังไม่ได้ถึง limit หรือว่าเราจะซื้อณตอนนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยการตลาดบน Facebook เนี่ยถ้าเรียกอีกนัยหนึ่งเขาเรียกว่า demand generator หรือการตลาดเพื่อสร้างความอยาก คนไม่ได้เข้ามาเพื่อซื้อ คนเข้ามาเพื่อเล่น แต่เล่นไปเล่นมาเห็น ad โฆษณาแล้วอยากลอง ฉะนั้นกลยุทธ์ในการยิงแอดคือเปลี่ยนคนที่ยังไม่รู้จักเรา ยังไม่อยากซื้อของเราให้อยากมากขึ้นและกลายมาเป็นลูกค้าเรายอมจ่ายเงินให้เรา ถ้าใครเข้าใจจุดนี้แล้วนะคะ คุณจะทำโฆษณาง่ายขึ้น ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การยิงโฆษณาแบบ Google Ad Google Ad มันเป็นการตลาดเชิงลับแต่ Facebook มันเป็นเชิงรุก มันจะเป็นอีกคนละลักษณะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่า อ๋อ คนเห็นโฆษณาแล้วฉันเขาจะซื้อเลย ไม่ใช่ เวลาเรายิงแอดเนี่ย เราอย่าเพิ่งมั่นใจอะไรขนาดนั้น แล้วมันมีแคมเปญ แคมเปญคือกลยุทธ์ในการยิงแอดนะคะ ให้ใช้อยู่เยอะแยะมากมาย เช่นเราจะขับรถไปสวนกับเขาเนี่ย ใช้แคมเปญการเข้าถึงก็พอ ทำไมล่ะ ถ้าเขายังไม่เคยเห็นหน้าคุ้นตาเธอมาก่อน เธอเป็นคนแปลกหน้า เวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาหาเรา เรารู้สึกยังไงคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราไปขายให้คนแปลกหน้าเนี่ย ความยากอ่ะมันร้อยเท่าพันเท่าทุกคน มันเป็นแบบนั้น แต่เมื่อใดก็ตามเราอ่ะสวนเขาไปก่อน หรือทำให้เขาชินก่อน ทำไมนะคะ โฆษณาแบนเนอร์เนี่ยมันยังมีผลลัพธ์ดีอยู่เนี่ยทำไมเขาถึงให้ป้ายโฆษณาเนี่ยมันทำงานก่อน ทำไมเขาไม่มีแบบ direct sale อ่ะ โทรเข้าไปเลยว่าคุณจะใช้บริการฉันไหม เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เขายังไม่เคยเห็นมาก่อนน่ะ เขาจะปฏิเสธทันที โดยทั่วไปแล้วในการขายออนไลน์อ่ะ คือมันต้องทำตาม step คือออกไปสร้าง brand awareness หรือว่าทำให้เขารับรู้ก่อนว่านี่ฉันนะ ฉันชื่ออะไร ขายอะไร เนี่ยอันนี้เป็นเอ่อยังไง มันดียังไง มีใครเคยใช้ไหม เขาเรียกว่าการทำกลยุทธ์ ทีนี้กลยุทธ์เนี่ยทุกคนพอเริ่มเข้าใจแล้วเนาะว่าคุณต้องเริ่มจากการยิงการเข้าถึงก่อน แล้วยิงการมีส่วนร่วมเพจ แล้วก็ไปยิงข้อความ ถ้าใครมีพิกเซล มีเว็บไซต์ก็ไปยิง conversion อันนั้นมันจะเป็นแบบ advance อันเนี้ยในเรื่องของการเลือกแคมเปญ ฉะนั้นเนี่ยอย่าใช้แคมเปญเดียว เพราะว่ามันจะกวาดคนไม่หมด หรือมันจะเข้าไม่ถึงคนที่อยากซื้อจริงๆ จินจะบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยจินจะยิงการเข้าถึงเพื่อหว่านดูก่อนก็จะทำให้คนเห็นแว็บแรกก่อนนะคะยิงแคมเปญการมีเข้าถึงส่วนตัวบุคคลหรือกลุ่มเป้าหมายเราจะยิงไปที่ไหนอ่ะเราเลือกได้ทั้งคนในเพจคนนอกเพจเราได้หมดเลยนะแล้วสักพักก็จะเริ่มเปิดแคมเปญการมีส่วนร่วมนะคะแคมเปญการมีส่วนร่วมจะใช้เงินเยอะขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าแคมเปญการมีส่วนร่วมเนี่ยมันต้นทุนนะคะต่อต่อการมีส่วนร่วมเนี่ยถ้าจินประเมินไว้เนี่ยคือไม่เกินหนึ่งบาทจินโอเคแล้วการมีส่วนร่วมเนี่ยถูกมากทุกคนมันอยู่ที่โพสต์เราด้วยนะคือมันก็ถูกมากนะคะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีคนมีส่วนร่วมเยอะๆแล้วค่ะหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเราใช้แคมเปญข้อความนะแคมเปญข้อความเนี่ยยิงไปซ้ำคนที่มามีส่วนร่วมเพจนั่นแหละค่ะ คุณต้องทำโพสต์ตัวเปิดนะคะบางคนอาจจะทำเป็นภาพอาจจะทำเป็นวิดีโออันไหนก็ได้สินค้าแต่ละสินค้าและความสามารถของคุณนะคะความถนัดของเราไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีโพสต์โพสต์แรกออกมาเนี่ยเพื่อไปโกยคนหรือยิงการมีส่วนร่วมยิงว่าชมวิดีโอยิงการเข้าถึงอ่ะมันอาจจะยังไม่เกิดยอดขายแต่มันจะเกิดกลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำแล้วตรงกลุ่มที่สุดให้เรานะคะนี่คือ mindset ของการทำโฆษณา Facebook ในการทำโพสต์สำคัญมากในการที่คุณจะต้องมีโพสต์ขายที่ทรงพลังอาจจะแบ่งเป็นวิดีโอ Presentation สินค้ารีวิวจากลูกค้าหรือว่าถ้ารีวิวคุณก็อาจจะเขียนเป็นบทความเนาะแล้วเป็นภาพที่เขาถ่ายคู่หรือเขาถ่ายมาถ้าลูกค้าที่เคยซื้ออยู่บน Facebook คือเขาจะมาจับจ่ายหรือมาดูรายละเอียดจบนะที่ Facebook เขาจะตามเข้ามาที่เพจเรากลยุทธ์ Facebook เนี่ยจะทำให้คุณลดต้นทุนในการยิงแอดแต่โพสต์ของคุณเนี่ยจะทำให้เกิดยอดขายจริงๆแล้วการทักเข้ามาจริงๆฉะนั้นมันต้องดีทั้งคู่นะคุณต้องใช้เครื่องมือ Facebook เป็นแล้วคุณก็ต้องทำโพสต์ให้มันมีประสิทธิภาพที่เราเคยได้ยินมาก็คือ Content is the king ถูกไหมก็คือโพสต์เราอ่ะคือจุดขายโพสต์เราอ่ะมันทำให้เราได้ขายคุณต้องปล่อยโพสต์ไหนออกไปโพสต์ที่หนึ่งออกไปล่อเป้าก่อนโพสต์ที่สองขยี้เป้าโพสต์ที่สามขยี้ซ้ำอีกโพสต์ที่สี่มอบโปรโมชั่นหรือเอาความกลัวเอาความแบบกังวลของเขาออกไปนะมันอยู่ที่ detail ในการเขียนฉะนั้นเนี่ยเราต้องกางภาพใหญ่ออกมาก่อนว่าพอลูกค้าเห็นโพสต์ที่หนึ่งแล้วไงเห็นโพสต์ที่สองมันเชื่อมกันยังไงเห็นโพสต์ที่สามมันจะเชื่อมกันยังไงโอเคเนาะ ถ้ายิงแอดแล้วมันยังไม่ปังหนึ่งกลับไปเช็คว่าคุณยิงทุกแคมเปญหรือยังคนที่มีส่วนร่วมในเพจคุณควรหลักหมื่นหลักแสนมันต้องมีส่วนร่วมเยอะๆนะคะเข้าถึงหลักล้านการมีส่วนร่วมอาจจะอยู่หลักแสนคนซื้อจริงอาจจะอยู่แค่หลักร้อยนะคะมันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการตลาดบน Facebook มันไม่ใช่ถึงเขาปุ๊บเขาซื้อเลยแต่ว่ามันต้องค่อยๆตะล่อมหว่านล้อมเขาด้วยโพสต์ที่หนึ่งโพสต์ที่สองโพสต์ที่สามโอเคเนาะถ้าสมมติว่าคุณใช้แคมเปญครบหมดแล้วคุณไปดูซิว่า โพสต์ในเพจของคุณเนี่ยมันครบ สี่ถึงเก้า โพสต์ไหมที่เรายิงออกไปต้องยิงออกไปด้วยนะ เข้าหากลุ่มเป้าหมายด้วยมันต้องเป็นเชิงรุกอ่ะมันไม่ใช่มารับอยู่ในเพจอย่างเดียว ในเพจเนี่ยคุณต้องทำเพจต่อเนื่องด้วย มีชีวิตชีวาลงเพจอาทิตย์ละครั้งก็ได้ สองครั้งก็ได้นะคะ ออกมาไลฟ์ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งทำให้เห็นความสมจริงความเรียวเนาะเหนือสิ่งอื่นใดนะ เราอย่าลืมนะก่อนที่จะทำโพสต์นะคะ ศึกษานโยบาย Facebook ด้วย เพราะบุ่มบ่ามยิงไปอ่ะมันจะโดนปิดโฆษณาเนาะพอได้กลยุทธ์จินเรียบร้อยและพอแบบสร้างกลุ่มเป้าหมาย ลงโพสต์ไปวันเดียวปิดหมดทั้งบัญชี อันนี้ก็ช่วยไม่ได้เด้อโอเคนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะท้ายที่สุดอยากให้ทุกคนเข้าใจและนำไปใช้ ไปลองไปทำการบ้านไปทบทวนนะคะ ไปไปลองวิเคราะห์ซิว่าตัวเองขาดอะไรเฮ้ยฉันขาดเนื้อหาที่สมจริงหรือเปล่านะฉันยิงแอดทุกอันแล้ว หรือว่าฉันยังไม่ได้วางแผนว่าพอเจอโพสต์ที่หนึ่งโพสต์ที่สองฉันเนี่ยต้องมาวางเกมแล้วว่าโพสต์ที่หนึ่งกับโพสต์ที่สองมันต่างกันยังไงรายละเอียด ถ้าลูกค้าไม่ชอบโพสต์ที่หนึ่งจะมาชอบโพสต์ที่สองไหมนะคะโอเคนะคะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ สู้ๆนะคะ เราจะผ่านโควิดไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ